สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่กดเข้ามาเจอคลิปนี้ณตอนนี้นะคะ เมนูวันนี้ง่าย ๆ ค่ะ เบื่อข้าวค่ะ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่เบื่อข้าวชีสค่ะนั่นจะมี มากินมาม่ามาเลกันค่ะ มีสีดำกับสีเหลือง สีเหลืองคือรสผสมชีสนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากินกันค่ะ แต่ไม่ได้ใส่ชีส ชีสยังอยู่นี่อยู่ แต่ใส่แต่นี้ แล้วก็มีโครงไก่ย่างไม้ละ10 บาท มีหมาล่าค่ะ ไม้ละ10 บาท
อุ้ยเนื้อเยอะมาก
แล้วก็มีลูกชิ้นค่ะ แล้วมีแตงกวา เดี๋ยวเรามากินกันเนาะแม่เวีย เชิญค่ะแม่เวีย แม่เวียไม่คุยเลยเนาะแม่เวีย
โอ้ เป็นตะเผ็ดแท้
<laughs> เผ็ดอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอกินลูกชิ้นรอง
อืม
แม่เวียเขาปากปุ๊บก็ฮือๆเลยแหละ
อร่อยกว่ากันนะ
อืม อืม
รสชาติได้เลยนะ ปานเนื้อเผ็ด นี่ก็เผ็ดมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อืม
180ผมไม่ค่อยถนัด สายเผ็ดอะไร
เสียงขึ้นมาในเมืองเหรอ
อันนี้อร่อยนะจานนี้มันหมักอะไรเนี่ย
เนาะ ในเมืองเหรอ
ลองชิมดู ขนาดมันไม่ร้อนนะรสชาติโอเค
ไปจอมสั่งได้นะคะ ที่ส่งของทุกวันค่ะ ป๊าป๊ามาสิ
เที่ยง
ป๊าป๊ามาสิ
แชฟ
อ่ะ
ใส่ซูชิ
ถ้ามีผักนี่เหรอ
เขาไม่มาแต่บอย ก็ว่าให้อายอื่นแล้วมั้ง
ดูสลัด
ขอโทษค่ะ
วางอย่างตีเลย
อันนี้เปรี้ยวมัน
โอ้ยนั่นแหละ เราคงว่า ไม่อยากมาร้านพ่อแม่จี้
ให้พ่อเขากลับมาไง พ่อเขา
มาล่าก็เผ็ด
มีอะไรหมดเลย
สำเนียง โอ้โห
อ๋ออันนี้สองรสเหรอ
อือหือ
หยุดไม่ได้เลย
ร่างกายต้องการความเผ็ด เอาผงชีสมาหน่อย
ไม่ใส่เลยเหรอ
สวยไหม
เข้ามาไปเลย
ฮะ
หมอต้องเป็นเคยแล้วมัน
โอเคอะ
หยุดไม่ได้
จริงๆชีสอะใส่ตอนที่กำลังร้อนๆ แต่ กะว่า ยังไม่ใส่ดีกว่าผู้จัดการ พี่หอม ผู้จัดการมันจะไปหาลูกค่ะ
เดือนบ้าน
แมลงเยอะ
เป็นคนถามอยู่ว่าน้องเฟ้นกินอะไร น้องเฟ้นเขาก็มีอาหารของเขาค่ะ ก่อนที่จิ๊จะมานั่งกินอย่างเงี้ย ลูกจิ๊ต้องกินก่อนค่ะ
กลิ่นหอมดีนะ
อือฮึ
หอมข้าวโพด
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถาม
คืออัน
มาครับมาครับซูชิครับผม ซูชิปลาดิบ
ปลาอะไรนะปลา
ผมบอก
เออ บเกี่ยวหูปลาดิบอะ
เผ็ดมาก
รู้แล้ว
แตง
เดี๋ยวซูชินะ
ข้าวก็มี
นัวดีอ่ะ
ขนาดวันนี้ ขนาดจิ๊กกับเหมียวเป็นคนกินเผ็ดนะ อันนี้ยังแบบ
ไปย่างนะร้อยกว่าไม้2 ชั่วโมงอ่ะ
เนาะ ตรงไหนเสีย
ในหมู่บ้าน หนองแว่น เลย
ใกล้ก๋วยเตี๋ยวแซนแซ่บ
เลยลุ่งเลยมี
แล้วมาบีอยู่ในซอยซ้ายมือล่ะ
ที่ ซอยที่ว่าร้านกาแฟ
ซอยที่ไอบอกอยู่อะ
ร้านกาแฟ
อืม
กาแฟย้อนนำไปได้
เออ
L1
มีเกตด้วย
ปลา นัว แล้วสุกดีด้วยนะ
จิ๊กกับเหมียวเป็นคนกินรสเผ็ดพอมา
เออ
โอเผ็ด
ไม่ขาวไหม ไม่ขาวด้วย
มาได้จ้าทานมาม่าเผ็ด ไอเด็กตัวนี้แหละที่มีกำไร
อ๋อ ใช่ได้มันเลย
เอาไปซื้อกินบ่อย ไปใส่กล่อง
เคยชาวรุ่งเรืองอีก
โอ้
อยู่กับไม่เยอะกินเยอะ
คือเถอะ เรามีความสุข คนอื่นเขากินไม่ได้เหมือนเราเลย เออแม่ยายอยู่สิ
กินแล้ว
แม่ยายไอ
อืม พูดไม่ถูกกับ ไม่ใช่พูดไม่ถูกแล้ว จ้า มือเปื้อนเลยไม่อยากจับ
มือเปื้อนพริก
ไม่แล้วเนี่ย
เขาไม่มาร้านเขาเป็นไร
ดูทีวี อืมอะไรอยู่
อยู่นี่ อาหารด้วยกันนะคะ ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ว่าใคร
แซ่บแบบ หยุดบ่ได้
ไม่เป็นไรเลย <laughs> กินอิ่มนอนอุ่นต้องอ้วนปล่อยผ่านก่อน จะบอกว่าเหมาโรตีมาแต่งานวันเกิดแล้ว
เนี่ย
วันนี้มี โดนชวนไปงานวันเกิดค่ะ
เนี่ย
เงียบมากค่ะช่วงนี้ ลมหนาวมาแล้วค่ะ สำหรับกิ๊กคิดว่ากิ๊กไม่หนาว
หมดไหม
พอแล้วค่ะ
หมดไหม โอ้ยเหลือตั้งหลาย ก็
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูกับผลงานครับสี่กระปุกห้ากระปุกครับ ก็เหลือเยอะครับมันเผ็ดด้วยนะ
ผักหมด ผักหมด
อันนี้ก็อร่อยนะครับผมเจ้านี้อร่อยมาก ส่วนผมก็ไม่ทานเผ็ดครับ สายญี่ปุ่นครับผม ซึมากุเตะครับผม
อายิโนโมโตะ
เซมากุเตะ
ใส่รสดีนิดหน่อย
ลาก่อนสวัสดีครับ